ก็สวัสดีครับ ผมเอง การที่จะได้ trophy แต่ละอันเนี่ยมันไม่ง่ายใช่ไหมครับ บางทีมันก็ง่ายอะแหละ แต่ว่าตัวเองอ่ะก็อยากจะได้ trophy ที่มันสูงกว่านั้น ซึ่ง Platinum Trophy นั้นมันคือสิ่งที่ปลดล็อกได้ยากมาก เป้าหมายอย่างเดียวของการได้ Platinum Trophy นั่นก็คือการที่เรานั้นต้องได้ trophy ทั้งหมดแล้ว แต่ว่าผมอาจจะมาพูดถึงวิธีการได้ Platinum Trophy ที่เร็วที่สุด ซึ่งมันจะมีอยู่ 5 เกมด้วยกันที่ผมได้ซื้อมา โดยเกมที่ผมจะซื้อนั้นจะเป็นเกมในโซนสหรัฐเท่านั้นนะครับ เพราะว่าเกมพวกนั้นน่ะมันขายเฉพาะในโซนนี้เท่านั้น ผมมีเงินอยู่ 25 ดอลลาร์ ดูกันว่าผมมาซื้ออะไรได้บ้าง อย่างเช่นเกมแรกครับ Catch the Bowling Ball ซึ่งเกมนี้นั้นจะขายอยู่ในราคา 1 ดอลลาร์เท่านั้น ซึ่งเกมนี้นั้นจะเป็นเกมก็ตามนั้นนะครับ เกมเก็บลูกโบลิ่ง Sakura Succubus ครับ เป็นเกมแนวจีบสาว ซึ่งจะขายอยู่ในราคา 10 ดอลลาร์ ซึ่งผมว่าเกมนี้นะน่าจะเป็นเกมที่แพงที่สุดเลยนะ เดี๋ยวขอเสริมอีกหน่อย Sakura Succubus นั้นมีทั้งหมด 4 ภาค แต่ว่าผมอาจจะขอเจาะจงแค่ภาคแรกอย่างเดียว เกมต่อมาครับ Bowling ซึ่งเกมนี้นั้นตรงตัวเลยครับ นี่คือเกม Bowling ซึ่งมันราคาอยู่ที่ 1 ดอลลาร์ เหมือนกับ Catch the Bowling Ball เกมต่อมาครับคือ Legend of Talia Arcadia เกมนี้นั้นเป็นเกมจากผู้สร้าง Sakura Succubus ซึ่งราคานั้นจะอยู่ที่ 3 ดอลลาร์ และเกมสุดท้ายครับ นั่นก็คือ Radioactive Toward Evil from the Silver เป็นเกมแนวผ่านด่านครับ ราคาอยู่ที่ 5 ดอลลาร์เท่านั้น ซึ่ง 5 เกมนี้นั้นผมมาซื้อไปในราคา 19 ดอลลาร์ 95 เซนต์บวกกับภาษีอีก 1 ดอลลาร์ 75 เซนต์ก็ประมาณ 21 ดอลลาร์ 70 เซนต์ครับผม เริ่มแรกเลยครับนั่นก็คือ Radioactive Toward เกมนี้นั้นน่ะ ง่ายมากครับ เพียงแค่ว่าคุณเริ่มในฉาก intro แล้วคุณก็เดินบันไดค้างไว้สัก 5 วินาที แล้วก็จบแล้ว ช่างแม่งกูออกแล้ว เกมต่อมาครับ Sakura Succubus ภาคหนึ่ง ผมชอบภาพนี้มากนะ มันทำให้ผม แน่นอนครับว่าเกมนี้เป็นเกมแนวจีบสาว เพราะฉะนั้นการอ่านข้อความนั่นเป็นเรื่องธรรมดา เพราะฉะนั้นเราให้ทำการตั้งค่า และก็ทำ text speed และ auto forward time ให้สูงที่สุด แล้วจากนั้นก็เล่นได้เลย อู้แจ่ม เกมต่อมาครับ Catch the Bowling Ball ซึ่งเกมนี้นั้นจะต้องเก็บลูกบอลให้ได้ถึง 50 ลูก หรือ 5,000 คะแนนให้ได้ ซึ่งผมว่ากว่าจะทำเนี่ยมันใช้เวลานานมากจนผมว่าเลิกทำไปแล้วไปเกมอื่นดีกว่า เกมต่อมาครับ Bowling ซึ่งเกมนี้นั้นก็ตรงตัวเลยก็คือเกม Bowling ซึ่งเป้าหมายของการทำ Platinum Trophy ได้นั้น คุณจะต้องเก็บคะแนน 3 รอบให้ได้ถึง 210 คะแนนเท่านั้น ซึ่งกว่าผมจะทำได้ผมก็เหนื่อยมากเลยแหละ เกมสุดท้ายครับ Legend of Talia Arcadia เกมนี้นั้นใช้วิธีการเดียวกันกับ Sakura Succubus เลยครับ แต่ว่าที่มันแตกต่างไปจาก Sakura Succubus นั้นก็คือ คุณแค่อ่านอย่างเดียวเท่านั้น ผมชอบภาพนี้มากนะ มันทำให้ผม
Sim.